ฉันขอต่อบทด้วยหน่อยสิ ของที่เราตกลงกันไว้ล่ะ รัฐเก็บเอกสารสำคัญทั้งหมดไว้ที่ห้องทำงาน ฉันอยากได้เอกสารนั่น เธอน่าจะรู้วิธีเอามันมาให้ฉันใช่ไหม
ถ้าฉันทำแบบนั้น
ตอนเนี้ย รัฐก็เหมือนโซ่ที่ล่ามคอเธอไว้ ถ้าเธอไม่ตัดโซ่เส้นนั้นออก รัฐจะกระชากเธอไปไหนเธอก็ต้องตามไป จะรัดคอเธอให้ทรมานจนตาย เธอก็ต้องยอม เธออยากอยู่ในสภาพแบบนั้นเหรอ
ฉันได้มาแล้ว แต่ฉันจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเธอไม่ได้หลอกฉัน
สวัสดีค่ะทุกคน ฝากทุกคนนะคะ
วันนี้ว่างมาได้เหรอคะคุณทวีรัตน์
วันนี้ผมว่าง
ฉันชอบวันนี้แก
ก็เลยมาให้กำลังใจดาวเขานะครับ
อ่ะมาน้องๆมา พี่แก้บทมาใหม่แล้วนะตอนนี้อย่าอย่าเล่นผิดคิวอีกล่ะเล่นตามที่บีบเอาไว้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคครับเอามาพวกเรามามามาทำงานกันมา พร้อมครับ action
ชีวิตเธอตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็อย่างที่เธอเห็น ชีวิตฉัน ดีขึ้นกว่าเธอสิบเท่า
แต่ฉันดูจากแววตาของเธอแล้วเนี่ย เธอไม่มีความสุขเลยนะ กลับใจตอนนี้ก็ยังทันนะเข็ม นี่เธอนอกบทเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตบ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วเกิดอะไรกันขึ้น เย็นเย็นน้องดาว เกิดอะไรขึ้นคะ
อะไรขึ้นอะ